เป็นเพื่อนเธอไม่ไหว ก็ในใจมันคิดไกล ไม่รู้ว่าเธอจะคิดยังไง แค่เก็บไว้คงต้องเสียใจไม่ต่างกันถ้าหากว่าเพื่อนคนนี้ กลายเป็นเพื่อนที่ไม่ดี พรุ่งนี้ความจริงจะเป็นยังไง เธอได้รู้ความในใจเธอจะรับได้หรือเปล่า
ถ่ายรูป
ก็ทุกเรื่องราวที่สองเราได้ผ่านในทุกสายตาที่มีเธอมองมา ใจมันอาจไม่คิดผิดเพราะได้ว่าไม่มีสิทธิ์มีบ้างไหมสักนิดที่เธอจะคิดเหมือนฉัน
เดี๋ยวมือนะเดี๋ยวมือ ไม่ทันแล้วอ่ะโอเคเดี๋ยวถ่ายรูป
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะถ่ายรูป
ถ่ายรูปกันทุกคนถ่ายรูปกันทุกคน
ถ่ายรูปรวมหน่อยถ่ายรูปรวมหน่อยอ่า
เราก็ไม่รู้จะไปยืนตรงไหนนะ บังก็ไปหมด
เราเราต้องหลบ
ชูมือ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 
เดี๋ยวเดี๋ยวชูมือเสร็จเดี๋ยวผมขอเปิดแฟลชหน่อยให้เราหน่อยอ่า
อ่ามีไหมมีไหม เปิดแฟลชโทรศัพท์ด้วยไหมครับดีไหมดีไหม อ่ะเดี๋ยวชูมือก่อนลูกนี้ชูมือก่อนชูมือก่อนชูมือก่อนทุกคนชูมือนะทุกคนทุกคนชูมือ
ชูมือก่อนชูมือก่อนชูชูมือก่อนนะชูมือก่อน
อ่า
โอเคยังฮะอ่าโอเคแล้วเปิดแฟลชเลยครับทุกคนหยิบโทรศัพท์เปิดแฟลชหน่อย
อ่าเปิดแฟลชโทรศัพท์หน่อยแล้วเปิดแฟลชโทรศัพท์หน่อยอ่าเปิดแฟลชโทรศัพท์มาโอ้โหสวยมากนะขึ้นมาอีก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 โอ้โห
อ่า
อยากได้คอนเสิร์ตไซเรนจริง โอ้โหสวยครับสวยครับ
พี่บอยแกแกก็ไปยืนตรงนั้นนะแล้วให้คนถ่ายรูป
เออก็ยังว่าอยู่ นี่กูผสมลงแม่ง เป็นไงผสมลงเลย
อ่ะพร้อมแล้วนะเดี๋ยวอีกพร้อมอีกทีผมนับหนึ่งสองสามนะครับพร้อมกันแล้วชูสูงนะหนึ่งสองสาม
น่ารักมากนะฮะน่ารักมาก
สวยมากสวยมาก
ขอบคุณขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณแม่แม่นะ
ครับผมอ่า
นิดนิดไปมาบอกช่อบางหน้าแบ่งพี่ครึ่งหนึ่งได้ไหมล่ะ
ขอนิดนึงนิดนิดเดียวนะครับเราหมดเวลานิดนึงนะครับอยากจะให้น้องปายฝากอะไรสั้นๆกับแฟนคลับที่มาในวันนี้นะครับ นุ๊กปายเชิญครับ
มา
ครับ วันนี้ขอบคุณมากๆครับขอบคุณแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกท่านและก็พี่ๆที่อยู่อุทัยที่มาเจอนุ๊กปายครั้งแรกทุกๆคนด้วยนะครับรวมถึง เอฟ ซี พี่แบงค์ด้วยนะครับ ก็ดีใจครับที่ปีนี้พวกเราสองคนได้มาที่นี่มันเหมือนเปิดประสบการณ์ใหม่ๆของพวกเราทั้งสองคนนะครับขอบคุณ ทุกๆคนเลยนะครับก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับขอฝากนุ๊กปายไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับรักพวกเราน้อยๆแต่ขอให้รักพวกเรานานๆนะครับ
อ่า โอเคครับ
สวัสดีครับผมป๊ายปายโอริโอ้นะครับผม ก็ ก็ ฝากเนื้อฝากตัวพี่น้องชาวอุทัยธานีทุกๆท่านด้วยนะครับวันนี้เป็นปีแรกที่ได้มาเยือนในที่แห่งนี้นะครับทุกคนน่ารักมากเลย แล้วก็ให้การตอบรับเป็นอย่างดีเลยมีโอกาสปีหน้าเจอกันใหม่ครับขอบคุณครับ
ครับ ขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับอ่าช่วงนี้นะครับ
สารบอยนะครับรู้จักจะหนัก
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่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 ใช่ไม่ใช่
ไม่เกี่ยว อะไรของกู
โอเคนะครับอย่าลืมนะครับว่าข้างหลังนุ๊กปายหนึ่งเก้ายังมีพวกเราเสมอใช่ไหม เอาครับผมช่วงนี้ขอเสียงปรบมือให้กับนุ๊กปาย
เขาได้ทำกันบ้าน ส่งน้องๆนะน่ารักมากน่ารักมาก เอ๊ะกำลังจะบอกเลยว่าอ่ะ ขอบคุณครับผมไม่เกี่ยวกับผม
อ่ะ ไปยังไงนี้พบกับบอยนะฮะ
อ่าสำหรับผมนะครับรู้จักกันหนักใจนะฮะ
อ่ะอีกสักครู่หนึ่งนะครับเราจะพบกับแบงค์พรีตินะครับตอนนี้ทีมงานมา
ตอนนี้มาแล้วพี่แบงค์มาแล้วนะครับตอนนี้เดินทางมาถึงสิงห์บุรีแล้วนะฮะตอนนี้พี่แบงค์เดินทางมาถึงสิงห์บุรีแล้ว
ใช่ครับ ครับ ถึงแล้วถึงแล้ว
ถึงแล้วอ๋อ
ถึงแล้วครับถึงแล้ว
ถึงแล้วถึงแล้วอีกแป๊บเดียวนะฮะ
นะครับ
แฟนคลับพี่แบงค์บอกนี่ไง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 พี่แบงค์ โอ้โหผมต้องอ่านเรื่องพี่ตั้งแต่หัวค่ำเลยพี่ เออพี่เนี่ย
คนนี้ใช่ไหมได้
นี่คนนี้เลยโอ้โหตั้งแต่ที่โทรมา เออ
ก็ขอบคุณนะครับผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางนะครับยี่ห้อ
เดี๋ยว ขอพื้นที่ private ให้กับน้องหน่อยนะครับ
นี่ จบที่วิเนะครับผม
นะครับน้องตองเดี๋ยวเดี๋ยว ขยับออกไปก่อนนะครับ
สักครู่นึงนะครับให้
เดี๋ยวไว้ก่อนนะครับน้องตอง
ทีมงานของพี่แบงค์นะครับมาเซ็ตเวทีนิดนึงนะครับ